มาดูเรื่องอีกเรื่องเมื่อวานนี้ค่ะเป็นที่พูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากทีเดียวนะคะถ้าเราย้อนกลับไปในวันที่ตำรวจแถลงข่าวสรุปคดีของคุณแตงโม วันนั้นเนี่ยประชาชนก็ติดตามมาก
ฮะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะคุณแตงโมจะเสียชีวิตผ่านมาเป็นเดือนแล้วแต่คนก็ยังคงติดตามแล้วก็ให้กำลังใจและอยากให้คดีของคุณแตงโมเนี่ยให้คุณแตงโมได้รับความยุติธรรมมากที่สุดนะคะ
ครับ แล้วมันก็จะมีข้อมูลจากทางนู้นทางนี้เบาะแสทั้งจากทนายความจากสารพัดวงการเลยบอกว่ามีข้อมูลโน่นนี่นั่นแต่ว่าคนเนี่ยรอว่าที่เป็นทางการจากพนักงานสอบสวนเนี่ยความจริงมันคืออะไร
ค่ะแต่พอแถลงมาแล้วเนี่ยเอาละในอารมณ์ของผู้คนที่ติดตามบอกว่าตำรวจแถลงเองก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่
ครับ
นะคะแต่มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งค่ะเพราะว่าในวันที่มีการแถลงเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ตำรวจได้มีการแถลงผลการชันสูตรและพูดถึงบาดแผลของคุณแตงโมแล้วมันมีบาดแผลอยู่ด้านช่วงหนึ่งก็คือช่วงของต้นขาซึ่งเป็นบาดแผลใหญ่ โดยได้มีการ ตรวจสอบพิสูจน์ทางหลักนิติวิทยาศาสตร์ผลออกมาว่าเป็นบาดแผลที่เกิดจากใบพัดเนี่ยนะคะแล้ววันนั้นเนี่ยตำรวจก็ได้ให้คนได้เห็นบาดแผลคือมีการไปเอาภาพตัวอย่างของบาดแผลมาแล้วบอกว่าเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยก็มีคนที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บในลักษณะบาดแผลใกล้เคียงกันเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
วันนั้นเนี่ย มีการเอาภาพของบาดแผลที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเป็นภาพบาดแผลจริงมานำเสนอเพื่อเปรียบเทียบกับบาดแผลของคุณแตงโมด้วยซึ่งเรื่องนี้แหละกลายเป็นประเด็นที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเมื่อวานนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูในวันแถลงเมื่อ 26 เมษายนกันก่อนค่ะ
โดยเริ่มจากแผลที่ 1 ซึ่งเป็นแผลที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งมีขนาดกว้าง 7 เซนติเมตร ยาว 26 เซนติเมตร โดยความลึกของแผลนั้น มุมบนและล่างของบาดแผลมีความลึก 1.5 เซนติเมตร ส่วนบริเวณกลางแผลนั้นลึก 4.5 เซนติเมตร ซึ่งเมื่อดูในแนวลึกจะเป็นความเว้าในลักษณะนี้ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับขนาด องศา และความเว้าของใบพัดแล้ว มีลักษณะที่เข้ากันได้กับบาดแผล อีกทั้งเมื่อทำการเย็บบาดแผลบนศพนี้แล้ว พบว่าลักษณะบาดแผลมีการโค้งเว้าในลักษณะนี้ ซึ่งเมื่อจำลองนำใบพัดเรือหมุนเฉือนลงบนดินน้ำมัน ก็จะได้แนวเว้าโค้งในลักษณะเดียวกัน และยังมีข้อมูลอ้างอิงจากกรณีต่างประเทศที่มีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นขา ก็จะพบว่าบาดแผลหลังการเย็บนั้นมีลักษณะเว้าโค้งเช่นเดียวกับบาดแผลนี้ของคุณแตงโม จึงเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิดจากการถูกใบพัดเรือปั่นในลักษณะนี้
นี่แหละค่ะปรากฏว่าเมื่อวานนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยมันเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่า มีคนไปเจอภาพเดียวกันที่ตำรวจบอกว่าเป็นบาดแผลที่เจอในต่างประเทศแล้วถูกใบพัดเหมือนกันแล้วก็เป็นภาพของการเย็บแผลมีคนไปเจอภาพนั้น
ครับ อ่า ครับ
ในสำนักข่าว ของภาพในข่าวของหนังสือพิมพ์เดอะซันค่ะที่มีการเผยแพร่ในวันที่1ตุลาคมปี 2512 คือภาพเดียวกันเลย
อืม
แล้วในเนื้อหาของข่าวเนี่ย บอกว่าเป็นบาดแผลที่เกิดในงานเลี้ยงค่ะ
อ๋อ
คือไม่ได้บอกสักคำว่าเป็นบาดแผลที่เกิดจากใบพัดแล้วคนก็บอกว่าถ้าเป็นงานเลี้ยงคงไม่มีใครเอาใบพัดเรือไปฟันกันแน่นอนเนี่ยนะคะแถมในข่าวเนี่ยตำรวจอังกฤษยังได้ประกาศให้คนช่วยแจ้งเบาะแสหาคนที่ลงมือด้วยเนี่ยมันเลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาว่าอ้าว
ฮะ ใบพัดเรือ อ่า
ในการแถลงข่าวของตำรวจเอาภาพประกอบอันนี้มาแล้วบอกว่าเกิดจากใบพัดเรือเหมือนกัน
อืม
เหมือนกับที่คุณแตงโมโดนเนี่ย ตกลงแล้วตำรวจ แถลงผิดพลาดหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยคนก็ถามกันเยอะ
ครับก็เลยต้องมีการชี้แจงกันเมื่อวานนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับหลังจากกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์นะครับทางตำรวจนะครับโดยกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ค่ะ
ท่านพลโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็คณะพนักงานสอบสวนเนี่ยต้องจัดการแถลงข่าวเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพื่อชี้แจง ข้อเท็จจริงต่างๆนะครับโดยพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับบอกว่า ความตั้งใจในการแถลงข่าววันนั้นเนี่ยก็คือการต้องการหาภาพบาดแผลโค้งเว้านำมาประกอบให้สื่อเข้าใจง่ายเท่านั้นโดยนำภาพประกอบมาจาก Google เป็นกลุ่มภาพบาดแผลจากใบพัดเรือ แต่การบรรยายคลาดเคลื่อนจึงทำให้สังคมสับสนโดยปัจจุบันเป็นโลกที่เปิดกว้างรับฟังข้อเท็จจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถปิดบังบิดเบือนข้อเท็จจริงจากพยานหลักฐานต่างๆได้และทราบดีว่า โลกโซเชียลมีการตรวจสอบการทำงานของตำรวจอย่างเข้มข้น และยืนยันว่าเจตนาการนำภาพดังกล่าวมาเปรียบเทียบในการบรรยายสรุปสำนวนในคดีวันนั้น เพราะต้องการนำเสนอลักษณะบาดแผลที่เป็นรูปลักษณะโค้งเว้าคล้ายตัว S เท่านั้น และต้องขออภัยที่นำภาพต่างประเทศมาใช้โดยไม่ได้ขออนุญาตทำให้การบรรยายภาพสื่อสารให้ผู้รับชมเกิดความกำกวม อย่างไรก็ตามการนำเสนอภาพดังกล่าวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นั้นมีคำพูดที่ทำให้ประชาชนเกิดความสับสนแต่ไม่ได้มีผล ในการ ทำให้สาระสำคัญของคดีนี้เปลี่ยนไปหรือส่งผลเสียหายต่อรูปคดีนะฮะอันนี้เป็นการชี้แจงของผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนภาคหนึ่งนะครับ ในขณะที่ทางพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับท่านก็ยอมรับนะครับว่าเจ้าหน้าที่ได้นำภาพดังกล่าวมาจากการค้นหาใน Google โดยใช้คำค้นหาว่า บาดแผลจากใบพัดเรือ เมื่อได้ภาพที่มีลักษณะโค้งเว้าเป็นตัว S เหมือนแผลของแตงโมจึงใช้ประกอบเพื่อให้มีความเข้าใจง่ายขึ้นส่วนจำนวนบาดแผลที่เพิ่มขึ้นจาก 11 แผลเป็น 22 แผลและ 26 แผลในการแถลงข่าวสรุปสำนวนเมื่อ 26 เมษายนนั้นยืนยันว่าอยู่ในสำนวนคดีที่ยื่นต่ออัยการแล้วซึ่งไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะครับในขณะที่อีกท่านหนึ่งพันตำรวจเอกวรชาติแสนคำรองผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนภาคหนึ่งนะครับก็ชี้แจงบอกว่า ภาพที่เกิดปัญหาเนี่ยเราหยิบยกอ้างอิงเพื่อต้องการอธิบายลักษณะของบาดแผลที่มีลักษณะการโค้งเว้าซึ่งในวิดีทัศน์ที่แถลงข่าวเราใช้คำว่า บาดแผลที่มีการโค้งเว้าลักษณะเช่นเดียวกัน และในกรณีนี้เราไม่สามารถแสดงภาพบาดแผลจากศพมานำเสนอได้ซึ่งเป็นข้อจำกัดทางกฎหมายจึงได้มีการนำภาพดังกล่าวหยิบยกลักษณะที่คล้ายกันมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ครับ
ภาพที่เกิดปัญหาที่ทางเราหยิบยกมาอธิบายลักษณะบาดแผล ที่มีลักษณะโค้งเว้า ซึ่งในวิดีทัศน์ที่วันแถลงข่าว เราใช้คำว่าบาดแผล ที่มีการโค้งเว้าลักษณะเช่นเดียวกัน ในลักษณะนี้ เรามีข้อจำกัดทางกฎหมาย ซึ่งไม่สามารถ แสดงบาดแผล จากศพ มานำเสนอได้ ซึ่งบาดแผลจากศพ หลังจากการเย็บแล้วจะมีลักษณะ โค้งเว้าเป็นรูปตัว S ทีมงานที่ จัดทำภาพนี้ ขึ้นมาเปรียบเทียบ ต้องการนำเสนอเห็นถึง บาดแผลของเว้า มีรูปตัว S เป็นลักษณะอย่างไร พี่น้องสื่อมวลชนสามารถเข้าไป ค้นหาลักษณะบาดแผลต่างๆได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับคนหรือสัตว์นะครับยกตัวอย่างค้นหาจาก Google หรือใช้ keyword คำว่า boat popular wound นะครับแต่การค้นหาน่ะ มันก็จะขึ้นภาพลักษณะต่างๆ ทั้งคนและสัตว์ อีกอย่างหนึ่ง เราได้ศึกษาข้อมูล ต่างประเทศจากผลงานวิจัยในลักษณะการ ตกใบพัดเรือ
เพิ่มเติมนะครับภาพบนนี้เขาอธิบายว่าถ้าโดนเพียงเฉียวๆก็จะเกิดรอยก้างปลาตรงๆนะครับ ถ้าลึกเข้าไป อีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นตัว S นะครับถ้าลึกจนสุดจนถึงแกนใบพัดเลยก็จะเป็นรูปตามภาพที่3นะครับ
เจ้าที่ตำรวจไม่สามารถปิดบังบิดเบือนข้อเท็จจริง พยานหลักฐาน ต่างๆได้ และทราบดีว่าปัจจุบันโลกโซเชียล การตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เกิดขึ้นอย่างเข้มข้น ในกรณีนี้ ทางเราต้องขออภัยในประเด็น ที่นำภาพไม่ได้อ้าง ถึงแหล่งข้อมูลที่มาของภาพ ทำให้การนำเสนอ ไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนทำให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชน เข้าใจ ในภาพดังกล่าว กำกวมสงสัย การนำภาพมาเสนอ ดังกล่าวที่นำมาเสนอที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นั้น ไม่ได้ทำให้ผลให้สาระสำคัญของคดีนั้นเปลี่ยนไปครับ
คือประเด็นที่เรานำภาพดังกล่าวขึ้นมานะครับเป็นลักษณะที่ว่าเราต้องการให้สื่อเห็นว่าเป็นรูปตัว S นะครับว่าเป็นยังไงซึ่งบาดแผลรูปที่เกิดจากใบพัดเป็นภาพอื่นๆนะครับก็มีลักษณะตัว S จุดประสงค์คือแค่นั้นนะครับไม่มีเจตนาว่า บาดแผลในภาพดังกล่าวเนี่ยเกิดจากใบพัดนะครับเท่าที่ได้มีการนำเสนอนะครับว่า บาดแผลเป็น สภาพศพ หรือต่างๆเราไม่เคยมาเปิดเผยภาพจำลองนะครับในวันแถลงข่าวอะไรต่างๆแล้วก็เราก็บอกว่าเป็นสภาพ เกี่ยวเรื่องมีข้อจำกัดทางด้านกฎหมายก็เรานำภาพที่มัน ดูลักษณะเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่ภาพตัวนั้นแต่สิ่งนี้เราถึงต้องมีการมาแถลงข่าวนะครับขออภัยที่อาจจะนำเสนอข้อมูลที่ไม่รอบคอบครบถ้วนนะครับ ไม่ลองกลับไปดูเองแล้วกันฮะว่าเราพูดอย่างนั้นหรือเปล่านะครับคือนี้นะครับผมขออนุญาตชี้แจงอีกรอบนะครับว่าภาพที่เรานำเสนอไปนะครับว่าเป็นภาพลักษณะว่าเรานำเสนอเป็นภาพนะครับที่ลักษณะเป็นรูปตัวโค้งเว้านะครับเป็นรูปตัว S เราจึงได้สื่อภาพนั้นออกไปให้ชัดเจนนะครับก็ทีมงานนะครับว่าก็ได้มีการจริงๆมันมีภาพหลายภาพอย่างที่ยกตัวอย่างให้ดูแต่บังเอิญทีมงานเขาก็หยิบภาพนี้ขึ้นมานะครับก็ตรงนี้ถึงเรื่องพยายามชี้แจงให้ฟัง
ที่ต้นขาเนี่ยเป็นโค้งตัว S เห็นไหมฮะอันนี้ของจริงนะฮะเอาภาพนี้ไปได้เลยแล้วก็สื่อมวลชนก็ได้เห็นแล้วนะครับแล้วก็ทางไทยรัฐทีวีท่านก็ได้ไปสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิตแล้วก็บาดแผลตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านกังวลใจว่าจะนำประเด็นนี้มาฟ้องกับตำรวจไหมคะว่าเผยแพร่ข้อมูลเป็นเท็จอะค่ะ
คำถามสุดท้ายนี่แหละค่ะ
โอ
เมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลรวมถึงทนายความต่างๆด้วยนะคะ
้ ครับ
ได้ตั้งคำถามเหมือนกับที่นักข่าวถามเลยว่าเข้าข่ายเป็นการนำเสนอภาพที่เป็นเท็จสู่สังคมหรือไม่นะคะ
อ่า อ๋อนี่เนี่ยมันก็ มีประเด็น คือต่อให้ไม่มีเรื่องนี้ก็มีประเด็นเยอะอยู่แล้วที่ตำรวจเนี่ยต้องทำความเข้าใจต้องชี้แจงระยะพอมันมีประเด็นนี้เพิ่มเติมเข้าไปอีกมันทำให้น้ำหนักในการพูดง่ายน้ำหนักในความน่าเชื่อถือ
ใช
ของการแถลงเนี่ยนะ
่
ของคนที่เขาติดตามข่าวแบบเกาะติดเลยเนี่ยเขาก็จะดูแบบ
ค่ะ
มีปัญหาเข้าไปใหญ่เลย
เอาว่าตรงๆนะคุณปรเมศตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาวันในคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยแล้วก็มีการไปเรื่องของเรือ
อ่า อืม
เรื่องของที่เกิดเหตุเรื่องของเรือที่เกี่ยวข้องมีการตรวจทันทีหรือไม่อย่างไรแล้วก็เรื่องของคดีต่างๆเนี่ย คนในสังคมก็ตั้งคำถามอยู่แล้วว่ามีความพยายามที่จะช่วย ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าคือสังคมมีสิทธิ์ในการตั้งคำถามเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่มั่นใจในการทำคดีของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วด้วยต้นทุนในความน่าเชื่อถือที่คนมีต่อกระบวนการที่จะทำคดีนี้
อืม อ่า
ก็น้อยอยู่แล้ว พอมาเกิดความผิดพลาดในการแถลงข่าวตรงนี้ลงไปอีกเนี่ย
ซ้ำมันซ้ำ
มันซ้ำลงไปอีกแล้วมันทำให้คนในสังคมก็ยิ่งเกิดคำถามมากขึ้นเหมือนกันซึ่งไม่แน่ใจว่าตำรวจเนี่ยจะเรียกศรัทธาและความเชื่อมั่นในการทำคดีกลับคืนมาได้หรือเปล่าเพราะถ้าหากว่าในวันแถลงข่าวเมื่อ
อืม ครับ
26 ที่ผ่านมา พูดถึงประเด็นนี้ก่อน
คือหมายถึงว่าเคลียร์เลยที่เอาภาพนี้มานะมันเป็นภาพแบบนี้ในเหตุการณ์แบบนั้นแต่ว่าต้องเอามาใช้ประกอบเพื่อเหตุผลนี้นี่นี่นี่
ใช่ เพื่อให้เห็นว่ามีบาดแผลตัว S เพียงแต่ว่าเนี่ยอย่างคลิปที่เราให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ฟังไปตั้งแต่ตอนแรกว่าผู้แถลงอ่ะพูดเองว่าบาดแผลที่คุณเห็นด้านขวามือที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเกิดจากใบพัดเรือ
อ่า อ่า โอ้เนี่ยมันไป
เนี่ยค่ะคือพอมันชัดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยอย่างเมื่อกี้ท่านยังบอกเลยว่า คุณลองไปเช็คดู
อืม
ว่าผมพูดหรือเปล่า นั่นแหละเมื่อกี้ก็เปิดให้ฟังมันก็จะส่งผลเสียต่อ สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะเรื่องนี้
ครับ แต่ว่าคดีนี้เป็นคดีที่คนก็ติดตามกันนะขนาด
ค่ะ
ผ่านมานานแล้วก็ยังมีคนติดตามสนใจกันอยู่ไม่ลดละกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ